โอเคครับ อยู่ผมครับอีวานคุงวันนี้อยู่กันในโปรเจกต์
ฮาดคอเดอะซีรีส์
เย้ อยู่กับ
คุณ
ฮาฮอกกี้คุงเนี่ยใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เล่ไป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 
ตัดไม้ฮะ เอ้ยลืมไปไม่ใช่ไม้นี้ว่ะ
ไปตัดไม้ตัดไม้เดี๋ยวเรา
ตรงนี้ผมรู้ว่าใครทำ
ใช่
เนี่ยตรงนี้ผมรู้ว่าใครทำ
ใช่ ผมไม่ได้ทำแล้วกัน
ผมจะ
ผมยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟนี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเตียงนอนเราล่ะ
ก็หายด้วยสิ
จริงเหรอ
เออดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วไม่เชื่อข้ามมาแล้วได้ตัวหนึ่งเด้อ
แกะ
กระตุกไหมเนี่ย
ไม่กระตุก
อืมหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว มา
ทำให้ผมด้วยทำให้ผมด้วย
เก็บไว้เนื้อไก่ไว้ให้คนแล้วกัน
เออมาด้วยเร็วๆ
อ๋อเนื้อวัวของผม
ตอนนี้หิว
รอรอก่อนได้ไหมมันกำลังปิ้งเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจนะกูกินเอง
เฮ้ยอย่า ห้ามกินนะเว้ยข้าทิ้งเลย
กินแล้วนะ
อย่า
โอ้อิ่ม
เอากวนละกวน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฆ่าแกะน้อยคอยใจก่อนนะ
ยูเกะอ่ะ
โจ โจ โจโจ
ผมบอกให้คุณไปขุดหินไง
ไม้มาสิเอาไม้อยู่ในกล่องในกล่องเอ้ยในกล่องวะในเตา เฮ้ยโยโยเอาเนื้อไก่มาฝากด้วย เอาไปเอาให้ละ ไปแล้วนะเธอ อืม ลง texture pack สวยเนาะ
อะไร
ลง texture pack สวยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราลงบ้างดีกว่าวะ
ทำไมมันมีปัญหา
เราลงบ้างดีกว่าได้ไหมเตอเฮ้ยเจอแกะอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยน texture pack อะไม่สวยเลย
อืม
ไม่เอา ไม่ชอบเลย
เดี๋ยวเราเก็บขนแกะไว้ในกล่องนะ
เออผมรู้แล้วจะเอา texture pack อะไรเอา texture pack เก่า
เตึบ ตึบ ชอบอ่ะเด็ จับอ่ะเด็ จับอ่ะดิ จับใจมา
เอา texture pack เก่าดีกว่า
จับเรามาบอกเหรอชอบเหรอฮะที่คิดไปกันนั้นอ่ะ
ไม่ชอบ
อ๋อ
ชอบ texture pack เก่ามากกว่า
ก็ใช่ไงหมายถึงว่า texture pack เก่าชอบใช่ไหม
เออชอบ
เออใช่
หูตึงแล้วเลย
หูตึงเลย รู้จริงใครมาวางบล็อกตรงนี้วะ
ผมรู้
ไม้แม่งก็เอามาจากไหนวะ เฮ้ยจะแก่อีกแล้ว โอ้ เรานี่เจอแกะบ่อยจังเลย
ได้กี่ตัวละ
ในกล่องไม่รู้ อุ้ยเจอตัวตัวหนึ่ง
ในกล่องสองอัน
มีสามอันเนื้อดำด้วย
ที่ผมอีกหนึ่งอัน
อืม
อ่ะมีนี่อ่ะสามอัน
สาม นั่นอีกสี่อัน
สี่โอเคโอเคครบละสร้างสร้าง
อ่ะ เย่เย่เย่อ่ะนี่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 อ่ะบ้านอยู่ไหนอ๋อบ้านอยู่นู่นแม่งสอง อี พี อะไรวะ ทำอะไรอยู่ครับ เลิกเรียนยังเออแม่นุ้ยไลน์มาเว้ย
ฮะ
แม่นุ้ยไลน์มาแม่นุ้ยไลน์มา เปื้อนเปื้อนโอ้เอาขนแกะไว้ในนี้นะเนื้อ
รวยพี่ไปคุณหินมา
แกะด้วย ก็จะไปขุดนี่ไงแล้วมันเจอแกะพอดีอ่ะ เข้าใจไหมแม่งขุดใกล้บ้านเลย
เฮ้ยไปขุดไกลๆบ้านไป
ไม่เอาไม่เอา
ทุบทิ้งหมดเลยนะ
ทุบเลยทุบเลย
ทุบกล่องครับทุบกล่องออกทิ้งหมดเลยนะ
เออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาปุ๊บก็เจอแต่ดินเลย ไม่เจอหิน เจอนิดเดียวเอง โอเค เต็มแล้ว อูบ ทูบ อูบ อูบ ตูบ ตุ๊บ ตรงนี้เป็นเหมืองเราละกัน
อืม
เป็นเหมือง เราเป็นผู้สร้างขึ้นมา
เงียบทำไมวะ
ฮะ
เงียบทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
รีบๆนะเอาเอาแบบเยอะๆหน่อย
อ่า ได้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 จัดไปจัดไปครับ ดูนะครับผมจะทำมายากล ตอนนี้มืดใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เอ้ยเอ้ย เนี่ย โอ้โห เจ๋งมากเลยคุณ โอ้โห เอ้ย
แป๊บนึงนะ
ทำอะไรเนี่ย
โอเคเรียบร้อย
ทำไมอะ ทำไมต้องเปิดอะ
ไม่ได้เปิดคือ hardcore ยัง hardcore ยัง
ไม่ hardcore นะ เดี๋ยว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 อะ
hardcore แล้วโอเค
hardcore ตรงไหนวะ เจอ creeper แม่งตัวเดียวเอง
เออใช่มันไม่แทบจะไม่มี creeper เลย
เพื่อน เราเอาหินมาให้ยี่สิบสามอันพอไหม
เอาปูพื้นเลยเอาปูพื้นเลยปูพื้นเลย
ปือพื้นปือพื้นเลย
ปูพื้นเลยเออปูพื้นเลย
ปูพื้น <laughs> ได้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 
ปูพื้นปูพื้นเลย โอ้ย
เราเป็นคนวางบล็อกช้าเธอต้องเข้าใจนะ
รีบหนูเฮ้ย
ได้ครับพี่ครับ หมด
เอ้า
<laughs>
ไปด้วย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 
ต่อขุดต่อ
โอ้เดี๋ยวผมลงไปขุดเหมืองด้วยดีกว่าปะเดี๋ยวเราจะขุดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเหมืองโอเคไหม
โอเคครับ ก็ครับพรุ่งนี้ว่าเสาร์อาทิตย์ละดีใจเปล่า ดีใจเปล่าเธอ เธอดีใจเปล่าเนี่ย
โอเคมา ดีใจมากเลย
นะ
เดี๋ยวเราขุดให้เป็นห้องโถงไปเลย
ห้องถู <laughs> ห้องถู
ห้องโถง ขุดแบบกว้างๆอ่ะ เฮ้ยแล้วลงไปอะไรด้านล่างเหรอ
เราขุดเป็นขั้นบันได มืดว่ะ มีไม้จะไปทำชาโคไป ไป ไปลูกไป อุ๊ยเผื่อคุณเลยว่ามันเหล็กอ่ะ
โอเคโอเค ไหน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 
อุ๊ย มืดมองไม่เห็นอ่ะ
ไหนไหนผมลงไป
อ๋อ มันมืด
โอ้โหยิ่งกว่ามืดอีก
เห็นไหมบอกแล้ว
ยิ่งกว่ามืดอีกไป ขึ้นไปดีกว่า หุ้ย หุ้ย
อยากได้ถ่าน อืมมัวทำบ้านไปเลยนั่นฉันจะทำเองนั่นบ้านอ่ะ
โอเคโอเค มาขุดหินละ
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่าหินหมดบอก จะเอาไปให้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อืม
เราสิบห้านาทีค่อยปิดคลิปนะเอ้ย
ปะโทสิบห้านาที เมมเต็มพอดี โอ้โอ้โอ้ไปเลยเลยเลย
เมมเยอะเมมเยอะเมมเยอะ
เมมใคร เมมมึง
อะไรอะไรอะไร
เต๋อ
อะไรอะไร
<laughs> เอาหินมาหน่อยเราหมดแล้วอ่ะ
อะไร
หิน หิน หิน
เอาไป
ดีมากไอ้น้อง โอ้โห เยอะมากเลย เก่งเก่งเก่ง
ไปไกลๆเลยไป
เก่งมากไอ้น้อง เดี๋ยวพี่มีของขวัญให้ เดี๋ยวเดี๋ยววางดิน โอ้โห
ทำชาโคไปยัง
ยังยัง <laughs> ไม่มีไม้แล้วเนี่ย อืมนะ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 
ไว้ดิท่านผู้ชมไม่เห็นแล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมผมเห็นนะ โอ้ บ้านสวยมากเลย
ไปแล้วขึ้นไปดีกว่า
ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป ไป
โอเคโอเคขึ้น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 
วางวางวาง
ฮอตเนาะ ฮอตเนาะ บ้านล้ำจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สาม ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สาม หนึ่ง สอง สาม วาง
เอาตรงไหนประตูบ้านฝั่งนี้ฝั่งนี้
วาง เดี๋ยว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 
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตรงนี้มีสี่ เราเอาตรง ตรง โอ๊ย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 ตรงนี้เหรอ เอาตรงนี้เป็นตัวบ้านเหรอ
โอเค
อ่า ได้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  ใจเย็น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  อ๋อ
ตรงนี้เลยตรงนี้วางกระจกเหมือนเดิม มันจะเทพดีโอเค
เอาเหรอ หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้วางกระจก
หินหมดแล้วหินหมดแล้วนะ
โอเค เอาอะไรไปหลังคาบ้านดิ
ฮะ
หินนะนะ เอาไปเอา ค่อยไปขุดหินบ้างไป
ใช้ใครวะ ใช้ใครวะไอ้น้อง น้องใช้ขายน้อง
ทำไมวะ
ตีกันไม่ได้เสียใจด้วยนะจู
เปิดดิเอ้ยแน่จริงเปิดดิ
ไม่เอาอ่ะเราเราไม่อยากทำร้ายกันและกัน
ปลิด <laughs> นี่ไปเล่นน้ำเหรอ
<laughs>
บอยเด้อเฮ้ยเฮ้ยผมเจอเห็ดเดี๋ยวผมไปขุดเห็ดรอนะ ไปทำซุป
อืม สุแพทย์ เชื่อหรือไม่
ไปแล้วไปแล้ววิ่งก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง
ถ้า pickaxe เราแตกเราจะขึ้นไป ใกล้แตกละ สีแดงละ
ของผมแดง
เขียวอ่อน
เฮ้ย โอ้โหลึกจริงอะไรจริง
มืดมืดจริงอะไรจริงเฮ้ยเฮ้ยเหล็กเปล่าวะ
ไหน ไม่รู้ว่ะคุณดิ
อ๋อไม่ใช่หินหินหิน แค่ pickaxe แตกเราไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปขุดว่าทำไมมัน ขุดยาก โอ้ยไก่น้อย <laughs> เงียบเลย
จริงดิจริงดิ
โอ้ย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  <laughs>
ขึ้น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 โอเค แล้วก็ทุบ
ข้างหลังนี่เป็นกระจกใช่ไหมกระจกแบบยาวเลยนะ
อืม
แต่แล้ว หน่อ แล้วหมดแล้ว pickaxe แตกละ
อืม
pickaxe หินดีกว่า
เสียงเราเบากันไปไหม
โห ยังไม่เช้าเลยนะลูก โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เออเออเออเฮ้ย คุณฟูครับพูดเสียงประกบประกบเสียงไก่เลยครับ
ประกบไปละ
ครับ มันร้องปุ๊บแล้วก็พูดเสียงดังขึ้น
อุ้ยเจอเหล็กแล้วเย้
ลุงพีเจอเพชรไม่ใช่
เอ๊ะใจเย็นใจเย็นเจอเหล็กอยู่เจอเจอเหล็กอยู่ อีหวานเจออีหวานเจอเหล็กแล้วเย่เฮ อาโหเจอเพชรแล้วโยโหนี่
ยิงแล้วมึงมา
<laughs> เจอเหล็กแล้วแต่แต่มันไม่ค่อยเห็นอะ ขุดไปเถอะขุดไปเถอะ
มาเก็บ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  มาเร็วมาหาพ่อเลยลูก
ได้เหล็กมา
หาพ่อเลยลูก
สี่ก้อน
โอ้ได้ยี่สิบสามอัน
อะไรยี่สิบอัน
เดี๋ยวหาเห็ดก่อน
บ้านต่ำไปไหมอะ
ไม่ต่ำแล้วใช้ได้แล้ว
ต่ำ เพราะว่าต่ำไปทำอีกสักอีกชั้นหนึ่งดีกว่า
ก็ใช่ไง เอาหินโกไปเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู รอแป๊บนะ ผมมีไม้พอเหลืออยู่ใช่ไหม มีดินเราพอเหลืออยู่
โอ้โหไม้ต้องเยอะ วางหลังคาเถอะ
อ๋อสิบสามนาทีแล้ว ตอนนี้เรา
ไปละ งั้นอะ ปิดคลิปแล้วนะ
เอาละขอสวัสดี
<laughs> โอเค ไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับผม
อุ้ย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 เป็นไรเป็นไรอะ
รับชม ลาก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อุ้ยอุ้ยหิวหิวตาย
เอ้ย